ไลค์พันห้า
สวัสดีค่ะก็
แล้วพี่
วันนี้นะคะเดียก็
พี่คนนี้อะ โอ้โหร้อยพันสี่เลเวลหกเอ็ดพี่คนนี้เก่งสุดเพราะเขาเลเวลเยอะสุด
เล่น เกม มา cast เกมกันนะ
ถ้าเลเวลเยอะสุดก็แปลว่า
คะ สำหรับ Free Fire ในช่วงนี้อ่าตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วเรามาคุยกับเพื่อนดีกว่า
ดีสุด ใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลยังไง
เกเลย
เอ้ยเรามีเพื่อนแล้ว
อันนี้เพื่อนหนูเอง
เพื่อนหนูเหรอ
ใช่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 
เพื่อนน้องนิวเหรอ
ใช่
ชื่ออะไร
ใช่ใช่
Yo what's up
ไม่รู้
สวัสดีฮัลโหลเพื่อนน้องนิวชื่ออะไร เพื่อนน้องนิวไม่พูดอ่ะ
เราพูดกันอยู่สองคนคนอื่นเขาปิดไมค์กันสองคน
เออทำไมเนี่ย คุยชี่ไม่มีใครคุยเลย ไม่มีใครคุยกับเรา มีแต่น้องนิวคนเดียว เราก็เป็นสายแบบว่ายิงไม่เก่งด้วย
สายเอ็มจะเป็นสายสอง
พี่ยิงไม่เก่ง พี่ยิงไม่เก่ง แต่รักหมดใจ จุจูจุจูโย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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าไปกันแล้ว เข้าไปกันแล้ว เอาไงดีเรา เอาไงดีเราสามคน เรายังไงดี ยังไงดี
เดี๋ยว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
มาแล้วเหรอไหนอะ
โอ๊ย นู่นน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ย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 มันจะอยู่ข้างบน
ก็มันเป็นมันไม่เคยอยู่ข้างล่าง
ยิงมันยิงมันนี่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 
คุณหมา
อุ้ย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 นี่นี่นี่มันล้มอยู่มันล้มอยู่ ตาย แตก
เธอเปิดใหม่เพื่อน
โอ้ยโอ้ยมันยิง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 ยิงมาจากไหนมันยิงมาจากข้างหลังเยี่ยมมาก เก่งกันมากเลยทุกคน everybody ชาชา
เบอร์สามเบอร์สามกลุ่มอะไร
ใครแบกมั่งในนี้ เราไม่เก่ง สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเอ้ยทำไมเราเหลือสามคนล่ะ
นู่นน่ะเพื่อนหนูไปอยู่นู่นน่ะว้าไปนู่นแล้วน่ะ
หายไปคนนึงอ่ะ
ว้าไปนู่นน่ะ
เอาเหรอ เอ้าเฮ้ย น้องนิวโดน เหรอ ใครอ่ะ
เพื่อนหนูเพื่อนหนู
น้องนิวอยู่ไหน เอา
หนูอยู่นี่เราเป็นสายแอบเราต้องแอบ
พี่เดียก็ยิงไม่เก่งแต่รักหมดใจนะ
เฮ้ย มันไปช่วยมันแล้วไม่เอาจัดการมันเลย พี่แตกแล้ว
แตกแล้ว
โอ้
ลงไปทำอะไร
ลงไปทำไม
ขึ้นมาลงไปทำอะไร
มา
นี่พี่เด็กก็ตามน้องนิวอยู่นะ
ตามไปทำไม
ตามไปทำไม
โอ้ตีวิ่งทำไม
เอ้ยพี่ไปทำอะไรครับโอ้โหไปเล่นน้ำมันไม่ใช่หน้าร้อน
ไปเล่นน้ำไม่ใช่หน้าร้อนโอ้วิ่งอะไรกันเนี่ย
เรื่องอะไรกัน
ว่ายน้ำก่อน
จะต้องแอบไว้
ตายเดี๋ยวมัน
ตาย
ก่อน
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยววงมาขึ้นไม่ได้ตายกู
เออ เออเออ
และมีแค่ชีวิตเดียว
ตึง ตึง วิน้องนิวน้องนิวโดนยิง จะไปช่วยแอะไข่แตกแล้วตุกตุกมีไข่ด้วย ย่อยยับเลย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมฝั่งนั้นโหดจังเลยอะ
ฟังมัน
เราจะทำยังไงดีนะ ตังเราก็มีแค่นี้ซื้อได้แค่นี้เอง
สี่ เธออยู่กลุ่มอะไร
เก็บปืนก่อน นี่
เออ
พบศัตรูแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับโยโย่โยโย่ เอ้ยโยโย่โย <laughs> ไปไป เล่นเก่งดีจังเลยนะแต่ละคน เจอเดียเข้าไปหน่อย พัง แบกเขาด้วยไอ้ยังไม่ทันไรเลยฉันโดนยิงแล้วอ้าว โถเอ้ยโอ้ยโถเอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ แย่จังเลยน้องนิว จัดการมัน
จัดการไม่ได้
จัดการเลยจัดการเลย
ฆ่ามันให้หมด ฆ่าได้เดี๋ยวพี่ให้ปีโป้ให้
ปีโป้ก็มา
ปีโป้ให้สองตัว
เฮ้ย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  นั่นไงนั่นไงเหลือน้องนิวคนเดียวว้าเออ
เฮ้ยปีโป้
ไข่แตกทำไมเราต้องมีไข่แตก
อะไรล่ะ มันไม่มีไข่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีไข่อ่ะ
มีแต่ไข่เราเนี่ยจะเอาไหมจ๊ะ
ไม่
ซื้อปืนซื้อปืนซื้อปืน
อีกคนนึงชื่ออะไรครับ
ซื้อปืนซื้อปืนนี้
หมดแล้วตังหมดแล้ว
โอ้โห
อายุ
อีกคนนึงชื่ออะไรครับ
คนนี้เบอร์สาม
ไม่พูดอ่ะ
สนใจเกมกันเถอะเฮ้ยคนมาแล้วตึงตึงอันนี้ตึง
เหยิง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 
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มาก
ฮัลโหล
เออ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 โดนยิงนะครับโดนยิงครับยังไม่ทันอะไรเลยครับโดนยิงครับใครยิงใครยิงเขาใครยิงเขานั่นใจร้ายมาก ดีมากดีมากโอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะน้องนิว ว่ะโดนยิงอีกแล้วอ้าวตายหมู่
ตายหมดไปอ่ะ
First blood.
เหลือเหลือเหลือพี่ตุ้มคนเดียวเลยครับพี่ตุ้ม พี่ตุ้มจัดการมาเลยพี่ตุ้มจัดการมาเลย
สวย
ตอนนี้กำลังแบบ เออเออเออ
ขุดประสาท
ตาย แตกหมดเลย
เก็บมันให้หมดเต้
แตกหมดเลย ช่วยด้วย
ขุด
Double kill.
อุ๊ย
เอ
ตายห่าเลย
อย่อยยับเลยอะไรกันเนี่ย ทำไมทุกคน ฝั่งนู้นทำไมใจร้ายอย่างนี้
ไปแล้วเสียงดัง ฉัน
นี้เราจะตีตื้นให้ได้
ตังค์หมดแล้วซื้อปืนได้แค่นี้เอง เอาไงดี
วิ่งตามมาวิ่งตามมาแล้ว ตามมาเร็วๆตามมา
ไปไปไป ไปไป
ผมวิ่งช้าไปแล้วอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ย
คุมโซนอยู่นั้นเลยออกช้าแล้ว
ใช่เหรอ
เดี๋ยวโดนยิง
อ้าวให้เราอยู่ตรงนี้เหรอเรา
คุมโซนคุมโซนขึ้นไปบ้านสองชั้นวิ่งขึ้นบ้านสองชั้นแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เออขึ้นไปบ้านสองชั้นดิ
ขึ้นไปบ้านสองชั้นน้องนิวมาเร็ว
ขึ้นไปบ้านสองชั้น
หนีหนีหนี หนีมันหนีมันอ้าว
ผมมาอยู่นี่แล้ว
เราเราเป็นสายหลบนะคะ เราเป็นสายหลบเราก็จะหนีขึ้นมา เมื่อกี้เมื่อกี้
พี่จะรอบยิงข้างหลังให้
เมื่อกี้เดียโดนยิง ขอมาแอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน
โอ้มันกระโดดขึ้นไปบนหลังคา
อะไรเนี่ย
มันอยู่บนหลังคา
First blood.
ขอเติมขอเติมก่อนขอเติมขอเติม เติมพลังเติมพลังเติมพลัง
Double kill.
โหเล่นได้เก่งมากเลยค่ะเดียดี อุ้ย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 
วิโดนไอ้บนบ้านแอลไอ้บนบ้านนี้ก็มี
Triple kill.
อ่ะเธอตายแล้วเหรอเอาแล
เอาละเซ้
วเอาละสิ เราต้องเงียบเงียบก่อน เงียบก่อนมันมันโผล่มา มันโผล่มาแล้วยิงเลย เอาละ ไม่มีใครช่วยแล้ว เออ อ้ายิงเลยยิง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  อ่า
ตาย ตายกันหมด
แตก เก่งมาก เล่นกันเก่งมากฮึบฮึบไหนมาดูซิว่า ใครจะเป็น อ้าว
เอ้ยดูด้วยใครแบกเอ้
ตุ้มนี่เอง ตุ้มแบกเหรอ
ย
อ๋อ ตุ้มเก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลย แค่นี้ก็เก่งนะ ฮ่า
ก็คลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อันนี้มาเล่นกับเด็กน้อยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ละค่ะ วันนี้เดียดี้ก็เป็นครั้งแรกในการ cast เกมนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยแล้วกันนะคะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ